ตอนนี้ถึงเวลาจะไปดูเหยี่ยวแล้วนะคะ จะไปขึ้นเรือแล้วค่ะ ขึ้นเรือไปนั่งแพกัน ต้องสวมเสื้อชูชีพแบบเนี้ย เดี๋ยวก็เดินไปด้านโน้น เรือรออยู่ด้านโน้นนะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะไปนั่งเรือไปชมฝูงเหยี่ยวแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกันนี่ค่ะ มาเลือกใส่เสื้อชูชีพนะคะ เสื้อชูชีพเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายอยู่ตรงนี้ เลือกตามไซส์ตามขนาดของตัวเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยทุกคนต้องสวมเสื้อชูชีพนะคะ เสน่ห์ทะเลจันท์โฮมสเตย์ค่ะ อันนี้มาขึ้นเรือแล้วค่ะ จะไปดูเหยี่ยว คณะของพวกเราวันนี้มีไม่เยอะค่ะ เนี่ยมีประมาณสี่ สี่กรุ๊ปนะคะ หนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีเก้าคน ไปค่ะ เราไปดูกันว่าล่องแพเป็นยังไง ไปดูเหยี่ยวจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ มาที่แพแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นแพ แล้วจะมีเรือลากเหรอคะ
เรือใหญ่เนี่ยฮะ
อ๋อเรือลาก ตรงนั้นเราก็นั่งตรงนี้ เปียกก็ช่างหัวมัน <laughs> โอเค มามาค่ะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรือหางยาว
พอได้ยินเสียงเพลงเหยี่ยวจะมาแล้ว
เออ เนี่ยเขา
แล้วเขาจะกิน
เขาจะลากลากลากแพนี่นะคะ เตรียมลากค่ะ เนี่ยเขาจะผูก ผูกยังไง ลากยังไงคะ อ๋อ นั่นนั่นค่ะ มีสายลากละ ระวังใบพัดเรือ โอ้เรือหางยาวเครื่องใหญ่เลย แต่เขาบอกต้องเปิดดนตรีดังๆนะคะ เพื่อล่อเหยี่ยวมา โน้นเหยี่ยวก็มาบ้างแล้วอยู่ไกลๆเนาะค่ะ ดู
Get a little bit shower is okay, ne?
เริ่มแล้ว ค่ะ ไปไปเริ่มละ เริ่มละ นี่ การไปล่องแพดูเหยี่ยวก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเมื่อเราไปนอนที่โฮมสเตย์แถวแถวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งส่วนมากเขาจะให้สโลแกนว่านอนโฮมสเตย์กินปูดูเหยี่ยวนะคะ และก็เมื่อเราไปถึงที่พักหรือที่โฮมสเตย์แล้ว กิจกรรมที่เขาจัดให้เรานะคะ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายของวันแรกที่พวกเราไปถึงเนี่ย เขาจะจัดล่องแพดูเหยี่ยวนะคะ การล่องแพก็คือเขาใช้เรือหางยาวนี่ค่ะ ลากแพ เขาเรียกว่าแพเปียกนะคะ โดยที่ให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งอยู่บนแพ เสร็จแล้วเรือก็จะลากแพนั้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งน้ำก็สามารถกระเด็นกระดอนหรือไหลเข้ามาในแพได้ นั่นแหละค่ะเหตุผลที่เขาเรียกว่าแพเปียกนะคะ ซึ่งการล่องแพดูเหยี่ยว ซึ่งคำว่าเหยี่ยวในที่นี้เป็นเหยี่ยวแดงนะคะ ซึ่งเหยี่ยวชนิดนี้เป็นเหยี่ยวที่อยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ เขาอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในแถวป่าชายเลนป่ากงกลางนะคะ เอ่อ เขาเกิดความเคยชินกับเสียงเพลงเสียงดัง โดยที่พนักงานหรือน้องๆที่พาล่องแพดูเหยี่ยวนี่นะคะเขาบอกว่าการที่จะล่องแพแล้วเรียกเหยี่ยวออกมามากๆเนี่ยก็คือเปิดเพลงเสียงดังๆนะคะพอเหยี่ยวเขาได้ยินเสียงเพลงดังๆเขาก็จะออกมาบินโฉบเฉี่ยวเริงร่าอยู่กลางอากาศนะคะแล้วน้องๆที่เป็นพนักงานหรือเป็นคนขับเรือดูแลในแพในเรือนี่นะคะเขาก็จะโยนมันไก่สดอะค่ะซึ่งคุณรตีถามเขาว่าในแต่ละทริปที่เขาพาล่องแพดูเหยี่ยวเนี่ยเขาใช้มันไก่สดครั้งละเท่าไหร่เขาบอกว่าครั้งละประมาณห้ากิโลกรัมนะคะแล้วเขาก็ทยอยโยนลงไปในน้ำเพื่อให้ฝูงเหยี่ยวเหล่านั้นโฉบลงมาเพื่อจะเอามันไก่นี่ค่ะไปกินนะคะนี่แหละค่ะคือวิธีการที่จะทำให้พวกเราได้เห็นฝูงเหยี่ยวแดงออกมาอย่างมากมายนะคะเพราะว่าเขาต้องการอาหารพอเขาเห็นคนโยนอาหารให้เขาก็มาเอ๊ะสรุปว่าเนี่ยเป็นเหยี่ยวตามธรรมชาติหรือเหยี่ยวที่รออาหารเลี้ยงจากคนกันแน่นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะฝูงเหยี่ยวออกมามากมายเลยค่ะแล้วมีโฉบลงไปในน้ำด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการล่องแพดูเหยี่ยวและบรรยากาศทั่วๆไปของป่าชายเลนป่าโกงกางว่าเป็นยังไงกันบ้างฝูงเหยี่ยวจะออกมาเยอะหรือมามากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เรือก็ลากแพไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนพวกเราก็เพลิดเพลินเจริญใจกับการชมฝูงเหยี่ยวแดง ชมบรรยากาศทั่วๆไปของป่าชายเลนป่าโกงกางนะคะ จนกระทั่งสักพักใหญ่ๆ มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีร้านขายของชำขายอาหารขายเครื่องดื่มนะคะ ทางคนขับเรือก็พาเราจอดแวะนะคะ เพื่อเอ่อให้ผู้โดยสารถ้าใครอยากจะดื่ม หรืออยากจะซื้อของขบเคี้ยวอะไร ก็สามารถขึ้นไปซื้อได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะขับเรือย้อนกลับไปยังโฮมสเตย์นะคะ แต่เส้นทางตอนกลับเนี่ย ก็จะวนไปเหมือนเป็นวงกลมนะคะ จะไม่ซ้ำกับทางเดิมนะคะ ตอนนี้เรือก็ลากแพพาพวกเรากลับมาถึงโฮมสเตย์โดยสวัสดิภาพนะคะ ใช้เวลาในการล่องแพดูเหยี่ยวเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็กลับไปที่ห้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่บรรยากาศดินเนอร์หรือบรรยากาศอาหารค่ำค่ะ ซึ่งอาหารค่ำเนี่ยก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งในการที่พวกเรามานอนโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ ซึ่งสโลแกนของเขาบอกว่านอนโฮมสเตย์กินปูดูเหยี่ยวนะคะ ตอนนี้คือเรามานอนโฮมสเตย์แล้ว เราไปดูเหยี่ยวกันแล้ว เหลือการกินปูค่ะ ซึ่งบรรยากาศของอาหารค่ำวันนี้แหละค่ะ เขาจะจัดให้พวกเรากินปูแบบบุฟเฟ่ต์เติมไม่อั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามพวกเราไปนะคะ ไปรับประทานอาหารค่ำด้วยกัน ไปดูบรรยากาศการกินปูด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ